ดิกโดนละ ดุกดิกโดนละ ดุกดิกโดนละ นั่นน่ะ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  น่ะดุกดิกโดนละ น่ะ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 เจอเมฆตะปบละ นั่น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  เมฆสู้เลย
ออกไปจากกล้วยทอด
เมฆสู้เลยเมฆสู้เลย
ออกไปจากกล้วยทอด
เมฆสู้เลยเมฆสู้เลย
แม่ดูเลย
อะไรจัดการเลยเมฆจัดการ ยอมแพ้เข้าใต้โต๊ะดีกว่า
ผีหลอก
เอาละ ดุกดิกออกไปเลย ดุกดิกออกไปเลย
แล้วแม่จะถ่ายวิดีโอทำไม